ไปเดินทางไปได้ ขึ้นนะมาขึ้นนะ ปลอดภัยนะไม่ไปกับผมไม่ต้องกลัว เชิญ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  ลาก่อนพี่น้องปลามไปมาแล้ว ให้โชคดีและบารมีปอดตันไกลคุ้มครองน้อง ให้ดังยิ่งๆขึ้นไป นักร้องเรามาท่าน นักร้องเลื่อนลงแล้ว ไอ้เจ๊งมาเลยนักร้องปลาลงแล้วเลย
ไปในธุระได้ลง
หม้อไอ้ได้ดังมันหัวยากน้ำมัน
มาในไปในปันปื้อได้มาถึงสำนักนี้หรอก
ผมมาแล่หม้อกับ
แล่แล้วกูยืนอยู่นี่
มาแล่เคนไม่ใช่แล่ตึนยืนอยู่
มาแล่ดวงนั้น
ครับ
ได้หม้อช่วยดูแลให้น้องนะ
นี่หม้อดูดวงได้ทำไรได้กันเลยครับนี่
ทำได้หมดแล้ว นู่นในครัวนู่นต้มยาอยู่
ต้มยาแก้ไข้
นั่นแหละสมุนไพรล้วนๆไม่มีสารสเตียรอยด์ ยาแก้เคล็ดยาแก้เมื่อยใจดีนักแรง ยาแก้เอ้ยก็ดี ไอ้หืดไอ้หอบไอ้ไม่มีคำตอบไอ้เลือดลุงอับซีบ ไอ้เรือรังไอ้มานานไอ้วันนาลูกชายยาของหมอกินไม่เกิน2 ขวดอาการปวดอาการไอ้จะค่อยๆคลี่ค่อยๆคลายค่อยๆไปตี แม่เอ้ยแม่ เอากี่ขวดอะน้อง
ไหวใจเองตัก มาค่ายกูหม้อกะก่ออีลุดอยู่
มันได้กินนั่น
ครับ
ตั้งใจม้อยแหละดวงให้ทำ พิธีให้นะ
ครับครับครับ
คือมึงนี่มีธุรกิจอยู่ไว้ไปในธุระไร
คือผมได้รับราชโองการจากองค์สมเด็จราชาหมอไม้แต่งตั้งให้ผมเป็นราชโอรส ต่อไปนี้ผมไปแต่งงานเต้นฝ่ายชายที่นี่ไป แต่งกับฝ่ายหญิงสุชาดา ทีนี้การนี้ไปแต่งงานผมมีมาแลหรือข้าวอ้อดีครับว่าหรือข้าวอ้อป่าได้ดี
ก็แล้วแต่เหนื่อย
อ้าว ไม่ใช่ก็รอขึ้นกวน ข้าวอ้อแต่งงานนั้น
มันแต่งงาน
ครับ
เกิดวันไรน้อง
ผมเกิดวันอังคารครับ
วันคาร
ครับ
คนเกิดวันคารโบราณว่าแย่หนักทำงานไม่ได้พักเหนื่อยหนักหนา เกิดวันคารสู้ชีวิตวิกฤตชีวิตมันไม่เป็นชีวาเกิดวันคารอนาถาทุกข์ยากลำบากกาย คนเกิดวันคารไม่ดีน้อง เกิดวันจันทร์นะน้อง
แน่มเป็นสีลา หัวผมเกิดวันคารแล้ว
ตายหูเงินนะเกิดวันจันทร์ว่า ตกลงเกิดวันไรน้อง
วันคารครับ
ไม่เปลี่ยนนะ
เดี๋ยวหม้อได้เดี๋ยวเปลี่ยนวันก็ละ
เกิดวันคารปีไรน้อง
ปีมาโรงครับ
ปีมาโรง
ครับ
ชวดฉลูขาลเถาะโรงสิงห์ช้างลีโอให้ในกิน
นับไม่ได้สักลังนะ
คนเกิดปีมะโรงวันอังคารเป็นคนที่ไม่ขี้คลานตะขยันนะ
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยไม่ทำไมใครเลย ถูกไหมหรอ
โตกันเนี่ย
แม่นเยอะ
ครับ ครับ ครับ
คนเราเกิดมาไม่แน่นอนน้อง วาสนาไม่เท่า